สวัสดีนะทุกคนอยู่กับช่อง Sunplay LAC วันนี้ก็จะมา ทำคลิปรีวิวนะ ช่วงนี้ห่างหายกับการทำคลิปรีวิวไปนานพอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้กลับมารีวิวกันอีกนะ วันนี้ก็ คือไงช่องสันทำมีทุกอย่างเนาะแบบ ถ้าทุกคนอยากให้สันทำอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะสิ่งที่มารีวิววันนี้ก็คือเป๊ปซี่บลูนี่เองนะ คือซันก็เพิ่งคือวันเมื่อตอนเมื่อกี้ซันเข้าเซเว่นแต่ว่าพอซันดูเป๊ปซี่จะเห็นนี่มันดูแบบแปลกๆกว่าเป๊ปซี่ธรรมดาเราหยิบมาดูเฮ้ยมันเป็นเป๊ปซี่สีน้ำเงินนี่ เนี่ยมันเป็นเป๊ปซี่ อะไรเนี่ยเป๊ปซี่อีเล็กอะไรเนี่ย เนี่ยเป็นอีเล็กนะ แล้วก็มันไปบอกกลิ่น citrus นะ กลิ่น citrus เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กล้องโฟกัสเลย กล้องโฟกัสหน่อย ก็ไม่ค่อยโฟกัสแต่ ก็ไม่โฟกัสแต่ <laughs> มัน เนี่ยมันเป็นเป๊ปซี่กลิ่น citrus เนี่ย แต่ว่าเขาว่ากลิ่น citrus เนี่ยมันไม่แปลกหรอกแต่แปลกตรงที่ว่าน้ำมันเป็นสีน้ำเงินนะ เนี่ยฉันก็เลยคิดว่าเอ้ยเป๊ปซี่บลูกลับมาแล้วเหรอเนี่ย นี่แหละเห็นสมัยก่อน เคยมีเป๊ปซี่บลูนะแต่ฉันไม่รู้เกิดทันหรือเปล่าวันนี้ฉันซื้อมาลองกินนะนี่ฉันเห็นครั้งแรกนะนี่เป๊ปซี่บลูฉันไม่เคยเห็นนะนี่ฉันเห็นครั้งแรกนี่ โอเคมาลองชิมกันดีกว่า มาฟังเสียงซ่า หอม กลิ่นเหมือนกลิ่นคล้ายๆบลูเบอร์รี่ กลิ่น คล้ายๆบลูเบอร์รี่หรือว่าคล้ายๆเกเตอเรดอะไรเอาง่ายๆนะ มาชิมกัน โอ้ <coughs> ขออภัย วันนี้ อร่อย อันนี้ใครไม่เคยกิน ลองหาซื้อนะ รสชาติเหรอรสชาติถ้าถามว่ารสชาติเป็นไงเหรอรสชาติมันจะออกคล้ายๆไอ้โพคารีสเวทหรือเป็นแต่ซันมันชอบเรียกโพคารีสเวลนะ ไอ้มันเป็นน้ำแร่ไอ้น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ที่มันเป็นขวดอะแบบ30 บาทอะที่มันเป็นฉลากสีฟ้าแล้วมันเป็นโลโก้ยี่ห้อแปลว่าโพคารีสเวท แต่ไม่เป็นซันเรียกว่าซันเรียกไอ้น้ำเกลือแร่ตัวนี้ไปว่าโพคารีสเวลแต่ เนี่ยรสชาติเนี้ยคล้ายๆกันเลยแต่นี่ซ่าแล้วแถมน้ำสีน้ำเงินเนี่ยเฮ้ยลิ้นเปลี่ยนมันเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน แต่นี้คือไอ้นี่คือเป็นน้ำใหม่ของเป๊ปซี่นะก็คือเป็นกลิ่นซิตรัสเอง ไอ้คำว่าซิตรัสนี่จะนึกถึงนี่พวกน้ำเกลือแร่น้ำไอ้เกตเตอเรดแล้วก็อะไรนะ โพคารีสเวลแล้วก็ เมาเทนดิวนะไอ้คำว่าซิตรัสเนี่ย นี่แหละแต่เห็นไอ้น้ำนี่มันเป็นแปลกตากว่าเพื่อนเลยคือมันเป็นสีน้ำเงิน ฉันก็เลยลองซื้อมากินดูนะ ใครอยากกินก็ไปซื้อที่เซเว่นได้นะเซเว่นมีขายนะไม่รู้ว่าทุกสาขาหรือเปล่าแต่ว่าแถวบ้านตรงแถวตรงร้านรีวิวอ่ะนั่นแหละมันมีนะ ไอ้ตรงใกล้ๆร้านปิ้งย่างตรงบ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันมี เนี่ยมันมีขายนะก็เลยซื้อมาลองนะเพราะว่ามันแปลกตากว่าเพื่อนนะเพราะมันเป็นสีน้ำเงินนะปกติเห็นแต่สีเกตเตอเรดใช่ไหมน้ำเกตเตอเรดแต่นี่เป๊ปซี่อ่ะไม่เคยเห็นนะก็เลยลองซื้อมากินนะถ้าใครอยากลองชิมก็ หรือใครอยากจะกินก็ไปซื้อที่เซเว่นได้นะแต่ว่าไม่รู้ทุกสาขาป่ะนะโอเคงั้นก็ไว้แค่นี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sunplay LAC เดี๋ยวขอบอกกันนะช่วยกันแชร์คลิปเยอะๆด้วยนะ แล้วก็ แชร์ให้คนติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซันทำคลิปต่อไปนะแล้วก็ อะไรอีกนะ ช่องนี้มีทุกอย่างนะใครอยากให้ซันทำอะไรบอกมาได้เลยใต้คอมเมนต์นะ มีทุกอย่างนะคอนเทนต์รีวิว ASMR เที่ยว ทำได้หมดแม้แต่แอนิเมชันเกมหรือเกมที่ซัน ชอบนั้นๆน่ะถ้าใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกนะแต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่า ค่อนข้างจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ในช่วงนี้ทีนี้ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะกดไลค์กดติดตามช่อง Sunplay LAC แล้วก็ รบกวนแชร์คลิปให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ซันด้วยนะแล้วก็ ช่องนี้มีทุกอย่างอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปโอเคเดี๋ยวจะทำให้โอเคงั้นเจอที่ต่อไป